อ่ะคำถามยอดฮิตนะคะ คือมีคำถามเข้ามา อ๋อบ่อยมากนะ แต่ว่าลุงไงยังไม่ได้ทำวิดีโอก็คือการบังหน้าทุนเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะ ก็มีคนทักเข้ามาลุงก็อธิบายไปทีนึงอ่ะมีคนทักเข้ามาอีกลุงก็อธิบายไปทีนึง เราๆแล้วมามาไล่ดูข้อความไม่ต่ำกว่า สามสิบอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นสาระสำคัญนะ ถ้าเราเอามาอธิบายให้ฟังพร้อมเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะอ่ะมาฟังนะ การบังหน้าทุนหรือการทำ Trailing Stop ที่เหมาะสมควรจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะคะอ่ะ ทีนี้เราต้องสิ่งแรกเลยที่เราต้องทำคือสำรวจตัวเองก่อน สำรวจตัวเองก่อน ว่าเราเป็นคนลักษณะแบบใดหนึ่งขี้เสียดายไหม สองขี้หงุดหงิดไหมสามเสียอารมณ์ไหม นะคะสี่เอ่อควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไหมถ้าเราเป็นคนหนึ่งในสี่แบบนี้เราควรตั้ง Trailing Stop หนึ่งต่อหนึ่ง หมายความว่ายังไงอ่ะมาดู มาดูนะในลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะในลักษณะแบบนี้อ่ะที่ที่มันขาดทุนนะแป๊บนะคะเดี๋ยวแป๊บนะให้ดูตัวที่มันขาดทุน อ่ะในลักษณะแบบนี้ ถ้าหากว่าเป้าหมายของเรานะคะ เราต้องการ take profit ที่สามเท่าของความเสี่ยงความเสี่ยงมีหนึ่งร้อยหกสิบจุด แต่เราต้องการสามเท่าในลักษณะแบบนี้นี่มันจะต้อง ที พี อยู่ที่สี่ร้อยเกือบห้าร้อยค่ะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยจุด แต่ราคามันขึ้นไปไม่ถึงอ่ะราคามันขึ้นไปแค่ สองจุดเก้าสาม เท่า ทีนี้เราอ่ะนะคะก็รู้สึกเสียดาย นะคะเราก็รู้สึกเสียดายเนาะ นะคะเราก็รู้สึกเสียดายดูอย่างนี้เรา ที พี ไปแล้วตั้งแต่สองเท่าสามเท่ารู้อย่างเงี้ยเราไม่น่าจะตั้ง Trailing Stop อ่ะเราไม่น่าจะตั้งตัว Take Profit ไว้สามเท่าเลย เราน่าจะตั้ง Take Profit ไว้หนึ่งเท่า นะคะหนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่านะคะดังนั้นใครที่รู้สึกว่าขี้เสียดาย นะคะ ใครที่รู้สึกว่าขี้เสียดายให้คุณทำ Trailing Stop ไปเลยนะคะหนึ่งเท่า สมมุติว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไปหนึ่งเท่าแล้วใช่ไหมหนึ่งเท่าอยู่ที่ตรงนี้นะคะถ้าราคาขึ้นไปหนึ่งเท่าแล้ว นะราคาขึ้นไปหนึ่งเท่าแล้ว ให้บังหน้าทุนไว้ที่ตรงนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันย้อนกลับลงมาเนี่ย มันย้อนกลับลงมาในลักษณะแบบนี้ เราจะทำไมคะเราจะได้กำไรหนึ่งเท่า แต่ถ้าใครที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ราคามันย้อนลงมาปุ๊บในลักษณะแบบนี้เราจะเท่าทุนทั้งๆที่ทำไมคะเราได้กำไรสี่ร้อยห้าสิบจุดแล้ว แต่มันมาจบที่อะไรคะ ที่อะไรคะ ที่เท่าทุน บางคนคือไม่ได้ตั้งนะคะ ไม่ได้ตั้งคืออะไรคะ ขาดทุน ขาดทุนแล้วยังไงคะ รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดาย แล้วก็โมโหพานไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเสียดาย ห้าร้อย จุดนี้ ถ้าใครเป็นแบบนี้ให้ตั้งหนึ่งต่อหนึ่ง หมายความว่าอย่างไรนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ราคาขึ้นไปหนึ่งเท่า ให้คุณตั้ง Trailing Stop ไปเลย ก็คือบังหน้าทุนเอาไว้ที่ตรงนี้ ถ้าราคาขึ้นไปแล้วมันย้อนลงมา ก็ปล่อยให้ take profit แต่ถ้าราคาขึ้นไปแล้วเนี่ย มันมาถึงเป้าของเราที่ตรงนี้ สาม เท่า อ่า สมมุตินะ เราก็ take profit ไปเลยตามระบบ เข้าใจตรงกันเนาะ กรณีที่หนึ่งเป็นกรณีที่รับความเสี่ยงได้ตามนะคะ รู้สึกเจ็บปวดเมื่อขาดทุน หรืออ่ารู้สึกเสียดาย รู้สึกแบบไม่โอเคอะ ถ้ามัน ถ้าราคามันลงมาในลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ กรณีที่หนึ่งนะ อ่ะ มาดูกรณีที่สอง กรณีที่รับความเสี่ยงได้ อ่ะ อ่ะ นะคะ มาดูกรณีที่สอง กรณีที่คนกลุ่มที่รับความเสี่ยงได้ รับความเสี่ยงได้คือตั้ง ที พี เอส แอล ปิดคอมออกไปใช้ชีวิต อ่ะ อันนี้คือคนที่รับความเสี่ยงได้ กรณีนี้เป้าหมายของเรายังเหมือนเดิมนะ เราจะ อาร์ หนึ่งต่อสาม สมมุตินะว่าใคร อาร์ อาร์ ตั้งไว้หนึ่งต่อสาม ถ้าเราจะตั้งไว้หนึ่งต่อสามนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นสามเท่า เห็นไหมคะ เมื่อใดก็ตามที่นะคะ เราต้องการนะคะ ไม้แรกนะคะสามเท่าหรือสองเท่า อ่ะ ถ้าใครตั้ง อาร์ อาร์ ไว้ที่หนึ่งต่อสอง อ่ะ หรือหนึ่งต่อสาม เราจะต้อง take profit ไม้นั้นก่อน แล้วถึงบังหน้าทุน สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ เช่น ฉันเนี่ยนะ รับความเสี่ยงได้หนึ่งต่อสอง ในลักษณะแบบนี้ ถ้าราคานะคะ ไม้แรกเนี่ย มันไม่ถึงสองเท่า ฉันยอมขาดทุน อ่ะ นะคะ ไม้แรกเราจะ ที พี สองเท่านะคะ คือถ้ามันไม่ได้สองเท่า เรายอมขาดทุนไปเลย อันนี้สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ ไม้แรกเราหมายมั่นปั้นมือว่าเราจะได้สองเท่า ตามเป้าหมาย ตาม trade setup ถ้าไม่ได้สองเท่า ฉันยอมขาดทุน อ่า สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้นะคะ ก็ให้มัน ที พี ไม้ที่หนึ่งไปก่อน สองเท่า เอ้า แล้วไม้ที่สอง ไม้ที่สาม ไม้ที่สี่ ที่เรามีอยู่ในสต็อก ที่เราเปิดออเดอร์ไปอะ เราเปิดพร้อมเดียวกันที่จุดนี้นะคะ เราเปิดพร้อมเดียวกันที่จุดนี้ถูกไหมคะ เปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งไม้ สองไม้ สามไม้ เราเปิดไปสามปั้ง หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้หนึ่งไม้ กดพร้อมกันอะ ตึ้ง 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 สามไม้ นะคะ เรากดตรงนี้พร้อมกันสามไม้ ไม้ที่หนึ่งเนี่ย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง take profit ไปเลยหนึ่งไม้ เข้ากระเป๋าเราและหนึ่งไม้ และอีกสองไม้นั่นน่ะทำยังไง อีกสองไม้คือทำยังไง ก็คือทำ Trailing Stop ค่ะ ไม้แรกไม่ทำ ไม้แรกตั้ง ที พี เอส แอล ให้เรียบร้อย ไม้ที่สองหลังจากที่เรา take profit ไปแล้วอะ หลังจากที่เรา take profit ไปแล้วอะ ให้เราขยับตัว stop loss ตรงนี้ค่ะ มาไว้ที่หนึ่งเท่า เมื่อใดก็ตามที่ราคามันย้อนกลับลงมาหนึ่งเท่า คือตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ อ่ะหนึ่งเท่า คือตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ราคามันย้อนกลับลงมาหนึ่งเท่า เราจะให้มัน take profit ไม้ทั้งหมดที่เหลืออยู่ไม้สองไม้สามไม้สี่เราจะ take profit พร้อมกันที่ตรงนี้ ดังนั้นนะคะ กรณีเลวร้ายที่สุดก็คือเสมอนะคะ ถ้ามันย้อนลงมาถึงหน้าทุนตรงนี้ เราก็แค่เสมอ แต่ถ้ามันย้อนขึ้นไปแล้วมันย้อนลงมาที่ตรงนี้ เราก็แค่ทำไมคะ ได้กำไรหนึ่งเท่า ไม้ที่หนึ่งเราได้สองเท่า ไม้ที่สองที่สามที่สี่เราจะได้แค่ เราจะได้แค่หนึ่งเท่า ทีนี้ถ้ามันไม่ย้อนลงมา ถ้ามันลงมาแล้วมันไม่ชนนะเรามีโอกาสมองต่อไปถึงสี่เท่า ถึงสามเท่าก่อน อ่ะ ถึงสามเท่าเราจะต้องแบ่งไม้ ที พี หรือไม่ แล้วแต่ท่าน ถ้าท่านจะแบ่ง ที พี หนึ่งไม้ ท่านก็จะเหลืออีกหนึ่งไม้ ถูกไหม ถ้าเรามีสามไม้ ถูกไหมคะ เราก็จะเหลือหนึ่งไม้ ไอ้ไม้ที่สามอ่ะ ถ้าเราหมายมั่นปั้นมือว่าเราจะเอาหกเท่า อ่า เราจะเอาหกเท่าก็ลากไปหกเท่า ทีนี้มันขึ้นไปไม่ถึง เห็นไหมคะ มันขึ้นไปไม่ถึงหกเท่า แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เราต้องขยับไอ้ตัว Trailing Stop นี่ตามนะคะ ปกติแล้วเราตั้ง stop loss ไว้ที่ตรงนี้ พอราคาวิ่งไปสองเท่าปุ๊บขยับ Trailing Stop ไปที่ตรงนี้นะคะ พอราคาขึ้นมาเราจะเอาหกเท่าใช่ไหม เราได้ไปแล้วที่ตรงนี้คือเท่าไหร่คะ คือเท่าไหร่คะ อ่ะ เราได้ไปแล้วที่ตรงนี้ โทษทีนะคะ เราได้ไปแล้วที่ตรงนี้ อ่ะ ที่ตรงนี้กี่เท่าคะ อ่ะ เราจะเอาหกเท่านะ ราคามันวิ่งมาห้าเท่าอ่ะ เห็นไหม มัน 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 take profit ได้ แต่เราไม่เอาไง เราจะเอาหกเท่า ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราจะเอาหกเท่า เราต้องถอยมาสอง หกถอยสองเหลือสี่ ดังนั้นถ้าราคาลงมาสี่เท่านะคะ สี่เท่าอยู่ที่ตรงไหน อยู่ที่ตรงนี้ อยู่ที่ตรงนี้ เมื่อใดก็ตามถ้าราคาลงมาสี่เท่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ มาดู ถ้าราคาลงมาสี่เท่าตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะคะ มันขึ้นไป เราหมายมั่นปั้นมือว่ามันจะได้หก แต่มันไม่ได้ มันย้อนกลับลงมาที่สี่เท่าที่ตรงนี้ เราจะทำการ take profit ทันที นะคะ เราจะทำการ take profit ทันที โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะคะ ในเรื่องของการทำ Trailing Stop นะคะ ในสูตรของลุงนะ เราจะทำ Trailing Stop แบบเดียวกันได้ ก็ต่อเมื่อเราใช้ Trade Setup เดียวกัน ถ้าคุณใช้ Trade Setup อย่างอื่น แล้วคุณมาทำ Trailing Stop ในรูปแบบของลุง คุณทำไม่ได้นะคะ การทำ Trailing Stop ขึ้นอยู่กับ หนึ่ง สภาพจิตใจ สอง ขึ้นอยู่กับหน้า Trade Setup